เปิบเปิบเปิบ โฮ้
ตัวไหนดี แตมแตม
แลมแถมแถม
แตมแตม
สาธุสาธุสาธุอนโมขอให้เปลี่ยนสี ฮับฮับฮับโอ้เปลี่ยนแล้วเรียน
เปลี่ยนสีคุณคุณ เอาขวดไหนเอาขวดดีเด้อ สาธุสาธุขอให้พ่อน้ำเปลี่ยนสีเด้อ ดึงดึง
โอ้โหเปลี่ยนแล้วเรียนเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
โอ้สีส้มม่วง
สาธุสาธุขอให้เปลี่ยนสีเป็นคือบัก เอาตัวนี้ละวะ สาธุสาธุเปลี่ยนสีเนเด้อบักลาบักน้อยน้อยอ๋อ ว่าเปลี่ยนแล้วเรียนบักน้อยน้อยเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเห็นปะขาว โอ้ยบ่ได้กินดอก
โอ้มือไม้อ่อนค่ะ
ฉันเว่าเลี้ยงบักน้อยๆเนี่ย โอ้เป็นคือกันเว้ย โอ้
โอ้แข็งเกินไป
บ่เอาบักน้อยๆบ่เอาเอาบักเท่าๆไป
แดงตึง
เอาบักเท่าๆก็บ่เป็นสัตว์
ว้าว
เอาใหม่ใจเย็นๆค่ะ
ปันนะพาก
ไม่ใช่ไม่ใช่ตอนนี้
ตึง
โอเค
เออ โอ้
โอ้
เอาขวดไหนเอาขวดไหนขวดไหนก็ได้ ขวดนี้ดอกจ้า
เอาบักน้อยๆพ่อบูชาก่อนบูชาก่อน
สาธุให้พ่อได้เด้อน้ำสีสาธุสาธุ
เอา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 ยกแข็งๆยกแข็งๆยกแข็งๆขึ้นแล้วสีขาวโอกโลก
ตึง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  สี ไป
ที่ใส่วะ
ตึง
โอ้
เจ้าคิดว่าสีแมนบ่สีสีสีนี่สีในขวดขอให้เป็นเส อ้ำไว้ไว้
อุ้ยสีสีขึ้นแล้วสีขึ้นแล้ว
คอยคิดว่ามันบอกขึ้นดอก <laughs> โอ้ยกินยากแล้วเรียนนี่ใส่วะ
เอาคือแบบ จึก ตึง อ่อนแรงเหรอ
สีใด เรียนโอ้โอ้
อ่อนแรงดิเอาขวดไหนดีขวดไหนดีเอาขวดนี้ดอก
เดี๋ยวภาวนาก่อน
สาธุสาธุสาธุสาธ
ภาวนาดีๆสีสี
ุ
สีสี
คอยเป็นสีสีหนึ่ง ตึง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 
ขึ้นมาเรียนว้าวขึ้นแล้วเรียนพ่อยกอีกยกอีก
ว่าได้ ตึง
โอ้
บ่ได้กินดอกข่อย
ตึงว้าวตั้งเฉย
โอ้ สีสีเด้อ
กวดนี้แล้วค่ะ
เออสีสีก่อน
สาธุสาธุ ขอให้ได้สี ดึงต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 ึง
สีโอ้โอ้ขึ้นแล้วเรียนว้าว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 
โอ้ย
ยอก
ปวดแขนยอกจนปวดแขนก็บ่ขึ้นสี
โอ้ยจะมันเฮ็ดไปทั่ว
ไม้อ่อนค่ะ
ดึง
ว้าว
ดึง วันนี้จ้า
สีสี
สีเด้อสีเด้อให้ได้สีเด้อสีเด้อ
ว้าวว้าวว้าว
หนึ่ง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 จ้า
ให้ได้ยังก่อน
ให้ได้
สีเด้อสีเด้อ
ไม่มี
ไป
เจ้าได้สีแล้วใช่ไหม
ได้
อยากสีคือกัน
เอาให้ได้ ตึง
ไม่ได้
แต่ว่าเป็นหยังแต่ละมือละวัน
ตึง
โอ้ เอาให้มันสีให้มันแล้ว
นี่เด้อค่ะเด้อ
ว้า
ขอให้ได้สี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 
สาธุ
ดึงดึง
ว้าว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 
ไม่ได้ค่ะ
เอาคือมันสีแต่มันเหลือบ่กี่ขวดได้ท่องเรียน
เอาให้ได้
โอเค
สีสีสีตัวนี้มันอยู่ใสละเรียนสีนี่สีนาสีนี่ละวะ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิสีมาสีมาสีมาวะ
ได้
ตำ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 ครับตำตำแล้วตำตำตำไป สีงามจังคันสีบัดนี้กับสีหาเงินเด้อสีหาเงิน
เอาให้ได้เด้อเอาให้ได้เด้อ
สีหาเงินแบ่งพันและแบ่ง500ไปสิ
มามามา
มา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 ลูกมามา
มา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 
มา
มามาพัน
พันมาพันไปหาพัน
อุ้ยอุ้ย
จอด50 บาทอีกแล้ว
มาเด้อ มาเด้อมาเด้อมา
ไปเรื่อยไป
มาแล้วมามาแล้วมามาแล้วมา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 แล้วมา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 
เบรกรถก่อนจะไหนมาดีกระดอกกระยาค่ะ
มา
มาลูกมา
แม่มาทำแม่
มา
ทำแม่ทำแม่ทำมามาทำแม่ทำแม่ทำแม่
เรียนมันหยังพุ่นมาแล้วเรียนมาแล้วเรียนมาแล้วเรียน
พอเห็นตัดใบกระเดา
ไปยี่
ได้อยู่100ก็ดี
ยายเปมีโอกาสครั้งเดียวนะ
ไป
เอาให้ได้นะคะ
มามาแล้วมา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 
50ก็มาแล้ว50เอาพาแม่มาลูกพาแม่มาเอาแบงค์พันมานะไม่หมานหลายวันแล้วนะคอยว่าบ่คือดอกเรียนจังหวะนี่
มา มาโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
แตกแล้วตำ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 เรียนมันโอ้ยมาเด้อ
คน ได้อีหลีเห็นว่าเนาะ
เอา